สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม วันนี้มาเยี่ยมเจ้าเพิ่มพูนครับ พามากมีมาเยี่ยมเจ้าเพิ่มพูนครับช่วงเย็นๆอากาศเย็นๆวันนี้ ดูครับพัฒนาการวันนี้สิบวันแล้วครับผม น้องก็แข็งแรงร่าเริงครับผมเริ่มคุณนะเอาเนี้ยหญ้าเข้าปากแล้วครับ จะกินหญ้าบ่นั่นดูครับดูดูไอ้สิ นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยมานี่เร็วมามามา เพิ่มพูนเพิ่มพูน คุณเพิ่มคุณเพิ่ม นี่ครับ น้องชอบอยู่ใต้ท้องแม่มากครับ นี่ครับช่วงเย็นๆมีมากมีมาเยี่ยมครับผมแวะ ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยครับถู ครับผมจะได้ผ่อนคลายครับ อากาศช่วงเย็นๆ ให้ถูขี้ไอ้ถูขี้ไข่ออกหน่อยหนึ่งครับดูขี้ไข่เยอะเยอะครับ เอ้ย ครับผมอาบน้ำ ช่วงเย็นๆครับปล่อยให้ถูขี้ไข่ เล่นกับน้องด้วยครับ แต่น้องก็นู่นหันหน้าไปนู่นครับผม เพิ่มพูน นู่นครับอยู่นู่นครับผม มาเร็ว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  เร็ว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  เร็วครับเร็ว เร็วครับ นู่นครับมุดอยู่ใต้ท้องแม่ครับผม เอ้ย <laughs> นี่ครับ คือเอามือล้วงปากครับผมทำอะไรเอ่ย พันแค้วปะละฮะ นี่ครับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับ จะปีนจะปีนไปเล่นกับน้องฮะไปไม่ได้พี่หลาไปไม่ได้มานี่ นี่ครับมา นี่ตัวพูดมานี่ออกมาเล่นเอาเร็วเร็วเร็ว นี่เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เดี๋ยวครับเร็ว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 เล่นกับพี่แล้วครับ เร็วเร็วเร็วนี่มาแล้วครับมาเล่นกับพี่มากมีครับดูเพื่อนพี่ก็นอนครับผม อยู่คนละมุมครับดูพี่นอน ส่วนน้องตกใจเห็นพี่นอนครับเดี๋ยวพี่ <laughs> มาเร็ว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  เร็ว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  นี่ครับเดิน เล่นไปเรื่อยครับ ดู ดูตัวนี้ครับผมดูครับนอนถูขี้ไคลครับผม เออ ตกใจอะไรล่ะอ้าว เออเอานอนเลยถูไปถูไป ถูไป ถูไป ถูไปเออถูไป อู้ เจ้าเพิ่มพูนครับผม ชื่อชื่อนี้ผมชอบมากเลยครับชื่อ ชื่อเจ้าคุณเพิ่ม <laughs> ชื่อเหมือน มันเป็นไทยดีครับชื่อชื่อนี้ครับชื่อเพิ่มพูนเนี่ยเป็นไทยดี ครับผมความหมายดีด้วยครับผม ไม่ออกมาเล่นเลยครับจะมาเล่นกับพี่นอน ตกใจพี่นอนวิ่งหนีละ <laughs> ตกใจพี่นอนแล้วจะหนี มานี่มา มา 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 เนี่ยน้องไปแอบอยู่นู่นนะอยู่แอบอยู่นู่นเออมาแล้ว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 จะวิ่งเล่นกับพี่แล้วครับ เดี๋ยวจะวิ่งเล่นกับพี่มากมีแล้ว อายุวันนี้ได้สิบวันครับพัฒนาการสิบวันวันนี้ร่าเริงดีแข็งแรงดีครับผม นี่ครับน้องเอามือล้วงปาก มือล้วงปากครับ นะ ล้วงปากดูกันใกล้ๆครับผมฝากไว้ใน เอฟ ซี ดูกันใกล้ๆครับ ฝาก เอฟ ซี บัวบานฝาก เอฟ ซี น้องมากมีครับผมฝากท่านใดที่เข้ามารับชมก็ ฝากเข้ามากดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ติชม เราได้ครับเราจะ ปรับปรุงพัฒนานะครับผมตรงไหนที่บกพร่อง ก็เข้ามาติชมได้นะครับอันนี้พามาดูพัฒนาการ ครบสิบวันครับผม สิบวันแล้วหลังจากได้ชื่อครับผมได้ชื่อมา ชื่อว่า น้องเพิ่มพูนครับผม นี่ครับพี่ของไอ้น้องของพี่สมบูรณ์ครับผม ลูกของแม่ทองคูณ โอ้ชื่อนี้คล้องจองกันมากครับ ครับผม หนูหาวหาวหาวนอนละ ไป เป็นอะไรนั่น หาวนอนแล้วครับ ครับป้าหำได้สับปะรดมาให้ เอ้ย อุ้ยตกใจป้าหำ <laughs> ตกใจเงี้ยหยา นี่ครับให้ป้าหำมาเล่นกับลูกชาย มันอยู่ใต้ท้องแม่ดีเนาะป้าหำ เออมันอยู่ใต้ท้องแม่ดีวะ อันนู้นมันจะขึ้นขี้สาก ป้าหนุ่มทำไมปากม่วงแท้ เออเคี้ยวอะไร จะกลับบ้านนอกกลับได้บ่ รถรถอะไรกลับ นี่ครับน้อง ทำกินยังอีหยังติดข้อป่ะนั่นแขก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  แม่นยาติดข้อป่ะ เดี๋ยวป้าหำกำลังล้วงดูครับผม กลัวว่าหญ้าติดคอน้องหรือเปล่า เนี่ยครับเราต้อง ช้างน้อยเราต้องดูครับน้องบางครั้งน้องเล่น เล่นซนเอาหญ้าเอาอะไรไปครับก็ติด ติดเหงือกติดเพดานอย่างเงี้ยครับก็ต้องต้องคอยเขี่ยออกต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอะครับ ช้างน้อย มามามา มาเลย เออ เออเออ เขาเดินไปชนพ่อเขาตามพ่อเขาไปแล้ว เอื้อเอื้อประหำส้นเจ้าเลย ดูครับ พ่อลูกก็เล่นกันครับดูครับ วิ่งวิ่งหนีพ่อแล้วครับดูครับดูนี่มา มามามาเล่นกับพี่มากมีนี่มา นี่ครับดูดูกันใกล้ๆครับผมดูครับ ดูว่าทักทายกัน <laughs> คนละมุมคอกคนละฝั่งคอก มีดมน้องมามีดมน้องเอ้ยเอ้ยหอมน้องหน่อยเร็ว เอ้ยหอมน้องหน่อยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละเออโอ้ทักทายกันครับ โอ้ เจ้าคุณเพิ่มครับเจ้าคุณเพิ่ม ดูครับบรรยากาศช่วงเย็นร่าเริงดีครับผม นี่ไปนู่นแล้วดูดูดูขโมยหญ้าครับขโมยสับปะรดเขาเฮ้ย เฮ้ย ไปนู่นแล้วครับผม กลับบ้านกี่วันหนุ่ม
หนึ่งอ่ะสิบวันหนึ่งร้อยวัน
เออหนึ่งร้อยวันเลยเหรอนี่ครับน้องจะเกี้ยงหญ้าแม่กินละ เอ้ยเอ้ยมามาเพิ่มพูน เพิ่มเพิ่มพูนนี่ความหมายว่าจะได้ปะครับ ความหมายว่าจะได้เพิ่มพูนนี่ บอบอเพิ่มพูนนี่แหม
นี่พ่อภูมิ
แม่เนาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่ครับความหมายของปะครับเนาะความหมายดีไหมเนาะ
นี่พ่อภูมิ นี่ชื่อเขา
ใช่ไหม นี่น้องเพิ่มพูนครับ พัฒนาการมื้อนี้ได้สิบมือแล้วเด้เนาะปะครับมื้อนี้ สิบวันแล้วครับอาบน้ำยังนี่ นี่ประทัดได้อาบอีกดิ เนี่ยครับ เอ้ยเอ้ย มามามาอุ้ย คันเหรอหรือจะนอน เนี่ยครับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมอยู่ที่พัทยาเมื่อคืน ลมแรงมากครับพายุเข้าโอ้โห ฝนปล่อยๆแต่ว่าลมเนี่ย น่ากลัวมากเห็นข่าวทาง ทางบ้านนอกทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์เนี่ยหลังคาเปิดเยอะเลยก็เป็นห่วง พี่น้องทุกท่านนะครับเป็นห่วง ชาวบ้านทุกคนนะครับ ที่ได้ รับเขาเรียกอะไรนะ วาตภัยป่ะ เนี่ยครับ จะรับผลกระทบจากพายุครับผมนี่อ่ะตัวน้อยๆมานี่ไหมเนี่ยครับฝากแม่ๆดูชัดๆเออดูชัดๆ <laughs> นู่นไปนู่นแล้วครับ วิ่งเล่นดีมากครับเนี่ยครับนี่สิบวันนะครับเนี่ยช้างสิบวัน ถ้าสักเดือนหนึ่งเนี่ยครับไม่ต้องพูดถึงครับผมโอ้โหเล่นวิ่งเล่นอ้อมคอกเนี่ยครับ ดูไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้แอบสับปะรดเข้ามากินเฮ้ย แอบสับปะรดช้างป่าหำมากิน ครับ อันนี้ปล่อยให้อยู่นี่ก็อยู่นะครับเนี่ยชอบน้องมาก ถ้าเป็นงั้นถ่ายคลิปไม่ได้ครับ <laughs> ถ้าน้อง ไม่อยู่เนี่ยก็คือถ่ายคลิปไม่ได้ปล่อยน้องอยู่น้องก็อยู่ผมก็ถ่ายคลิปฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม
คอยว่าท้องแม่มันอืดบ่คอยว่าเจ้า ฮะ
กินกินกินยาลายปะ
เออมองแม่นน่ะมันมันปึ้งขึ้นเลย
อืม กินยาลายที่ละ
กินยาอ่อนมัน
ครับ ที่ดูครับน้องขาวนอนแล้วครับเนี่ยยืนอ้าปากอยู่นู่นครับดูกันใกล้ๆครับผม นี่ไปนู่นละอักถูแม่ครับเนี่ยครับ อายอาย โอ้ยคุณแม่ก็เอาขามาบังครับ แม่เอาขามาบังเอ้ยดูครับยืนหาวอ้าปากค้างนานแล้ว ดูครับ นี่ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ พวกเราในช่องน้องมากมีก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมี ขอบคุณ เอฟ ซี บัวบานครับขอบคุณ เอฟ ซี Nano ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ